กราบสบายดีทุกคน มื้อนี้กลับมาพบกับเสือ Channel อีกแล้วเนาะ คือมื้อนี้ได้รับพัสดุจากกันเคอรี่อีกแล้วนี่เด้ เราสั่งนี้มา สั่งขาตั้งกล้องมาเพราะว่าสิได้มาเฮ็ดคลิปหั้นนะทุกคน นี่มันก็สิออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้แหละ มันสามารถปรับได้สามร้อยหกสิบองศาเพิ่นว่า ก็โอเคอยู่ทุกคน อยู่ในราคาอยู่ในราคาที่เท่าไหร่วะ ร้อยสาวบาท เพิ่นขายร้อยสาวบาท แต่ว่ารวมๆแล้วเราสั่งค่าส่งอิหยังเก็บปลายทางอิหยังก็ให้ทิปพนักงานอีก พอดีเป็นสองร้อยพอดีเนาะ เดี๋ยวเราสิมาลองประกอบเบิ่งว่ามันสิออกมาเป็นหน้าตาประมาณใด มันก็นั่นแหละทุกคน มันจำเป็นต้องได้ซื้อเพราะว่า เพราะว่ามันยากหั้นนะเวลาเราสิถ่ายคลิปเนาะ มันบ่มีคนจับ แล้วอีกอย่างถ้าสมมุติว่าแบบถ้าเราถ่ายแบบนอกสถานที่มันจะสั่นหั้นนะ เราก็ซื้ออันตัวนี้มามันสิบ่สะ มันจึงสิบ่สั่นหั้นนะ หั้นแหละ แล้วก็อัดคลิปเวลาแบบเราเฮ็ดกินหรือว่าเฮ็ด เวลาเรากินอิหยังแล้วเราเฮ็ดคลิปกินไปนำอิหยังซี้มันสิได้แบบ เออ สิได้แบบน่าเบิ่งหั้นนะ สิได้บ่ บ่อยู่ต่ำอยู่สูงอิหยัง นี่ทุกคน มันสามารถปรับอยู่ทางลุ่มได้ทุกคน มันมีอันปรับทางลุ่มเนาะ ปรับเออให้หน้ามันสิ แล้วมันก็ปรับได้แบบนี้ แบบหมุนทุกคน เด้ หมุนได้ หมุนจั่งซี้ แล้วก็ขึ้นปรับแบบซี้ได้เนาะทุกคน แบบนี้ แล้วก็มันก็มีบ่อนปรับบนนี้อีก นี่ทุกคน สามารถปรับได้แบบซี้ เอาลงแบบซี้ แล้วก็ปรับแบบ <laughs> จั่งซี้ก็ได้ทุกคน เนาะ เอาลงเวลาเราถ่ายหั้นนะ ถ่ายคลิป ถ่ายอิหยังเวลาเราถ่าย เราก็ก้มมันลง อยากก้มก็ก้ม อยากเงยก็เงยซี้นะ เด้ โอเคอยู่ มันแข็งแรงอยู่ใด นี่เด้ มันเป็นแบบซี้ เดี๋ยวนี้มันมีตัวล็อกพร้อม เดี๋ยวลองเบิ่งว่ามันสิได้ส่ำใดลองเบิ่งว่าสิออกมายาวส่ำใดเนาะ นี่ พู้นนะทุกคน ยาวเติบอยู่ นี่ ตัวนี้เท่าไหร่วะ นี่เด้ทุกคน นี่เนาะทุกคน มันจะออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวกลางพื้น กลางพื้นมันก็สิประมาณนี้ แล้วก็
Okay.
สามารถ สามารถดึงปรับบนนี้ขึ้นได้อีก เวลาเอาไว้ไลฟ์สดสินะ นั่งไลฟ์สด เดี๋ยวตั้งแล้วเราสิลองตั้งเบิ่งเนาะ ลองกล้องใหม่ มันก็สิมีตัวจับตัวหัน มีหลาย โอเคอยู่ได้ในราคา ร้อยยี่สิบบาท ถ้าบ่รวมมันเก็บปลายทางอหย่างนั้นนะ ทุกคนก็สามารถสั่งได้เลยแบบสามารถโอนเงินได้เลย ร้อยยี่สิบบาท ในราคานี้ก็คุ้มอยู่ เราก็บ่ต้องลงทุนหยังหลายเนาะ เราก็เอาพอใช้ๆไปก่อน เพราะว่าเราก็ยังบ่ทันเก่งอิหยังขนาดนั้น เราก็ใช้ๆพอเท่าที่ใช้ได้หั้นนะ นี่ อันนี้เราก็สิมีอันจับกล้องดีๆแล้วได้ทุกคน ลองมาใส่กล้องนี้เบิ่งเนาะ เด้ทุกคน บัดนี้เราก็สิประมาณนี้แหละเนาะทุกคน เราก็สิมาแบบ อันนั้นหน่อยนึงหั้นนะ เออ สะดวกสบาย รู้สึกว่าสะดวกสบายขึ้น แบบบ่ต้องจับอิหยังแล้ว บัดนี้เราก็ถ่ายคลิปแบบม่วนซื่นไปหั้นนะ แล้วก็เฮ็ดอันกินเราก็เฮ็ดแบบเพลินๆ บ่จำเป็นต้อง เออ นั่นนู่นนี่นั่นอิหยัง เราก็เฮ็ดตามประสาเราอยากปรับ แบบถ่ายเราก็ถ่ายอาหารก่อน แล้วบัดนั้นเราก็มาถ่ายตอนเรากินอิหยังจั่งซี้ก็ได้หั้นนะ เพราะว่าต่อไปสิเฮ็ดคลิปกินนำหั้นนะ เราจะต้องมีแบบขาตั้งกล้องเนาะ เอาไว้เวลาจับกล้องเวลาเราถ่าย แล้วบัดนี้ถ้าสมมุติว่าซี้แหละ มันบ่มีไผจับกล้องให้มันก็ลำบากซี้แหละ ส่วนสิซอกคนมาจับกล้องหั้นนะ มันยากละ บัดนี้เรามีอันขาตั้งกล้องเป็นของตัวเองแล้วเนาะ เราก็บ่ยากแล้ว บัดนี้เดี๋ยวเรามาลองเบิ่งคลิปต่อๆไป เดี๋ยวถ้าทุกคนอยากให้เฮ็ดคลิปหยังหั้นนะ ก็ช่วยแนะนำได้ ถ้าสมมุติว่าเสือเว้ายังบ่เก่ง หรือว่ายังเขินๆอายๆอิหยังก็ หรือว่าเว้าจั่งใดมันเป็นจั่งใดหั้นก็ช่วยแบบ เออ ช่วยบอกให้แหน่ว่า เออ ต้องปรับบ่นี้เด้อ แบบบ่นี้บ่นี้บ่นี้ เสือสิรับคำติชมของทุกคนหั้นมาปรับปรุงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เพื่อให้คลิปมันดีขึ้นดีขึ้น เพราะเสือสิบ่เครียดบ่โกรธบ่อิหยังเลย บ่อิหยังเลย เพราะว่าคำเตือนคำเว้าที่ทุกคนเม้นมาก็คือ มันสิเป็นให้เราแบบ มันสิเป็นแรงผลักดันให้เราปรับปรุงตัวเองหั้นนะ เพื่อให้คลิปเราดีขึ้น แล้วบัดนี้เราสิตั้งใจเฮ็ดกับมันเนาะ เราต้องรับได้กับคำติชมของมัน ถ้าสมมุติว่าบ่ดีก็ให้ทุกคนว่า เออ มันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ซี้นะ ถ้าสมมุติว่า เออ มันโอเคแล้ว ค่อยๆพัฒนาขึ้นแล้ว ก็ให้ทุกคนให้กำลังใจเสือแหน่ แล้วก็สิ่งที่เสืออยากรู้ก็คือแบบ มันมันมีคนกด dislike เนาะแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าแบบนั้นแบบนี้แบบบ่ดีหั้นนะเสือก็บ่อยากลบบ่อยากลบคอมเมนต์แล้วก็บ่อยากบล็อกคนที่มาเม้นแบบซั้นก็ถ้าสมมุติว่าเสือเว้าบ่ดีก็ขอโทษขออภัยก็ขอให้อภัยเสือแหน่เสือก็สิปรับปรุงไปเทื่อละน้อยเนาะเพราะว่าเสือก็เป็นมือฝึกหัดหั้นนะเสือยังบ่ทันได้เก่งบ่ได้ขั้นเทพขนาดนั้นที่สิได้เว้าแบบออกมาแล้วถูกใจเลยหยังหั้นนะเพราะว่าหลายๆคนก็คงรู้เนาะมือใหม่เป็นจั่งใดถ้าคนเฮ็ดใหม่หั้นนะคนเฮ็ดใหม่ก็สิเว้าบ่แข็งแรงแล้วก็สิเขินๆอายๆแหน่หน่อยหนึ่งก็สิบ่ช่างเว้าบ่ช่างตัดต่อปานใดหั้นนะแล้วสุดท้ายนี้เสือก็คือเก่าหั้นแหละทุกคนฝากติดตามช่องเสือแหน่แล้วก็กดไลค์ให้แหน่คอมเมนต์ว่าเออมันเป็นจั่งใดแบบนั้นแบบนี้ให้รู้ว่าเออมันดีขึ้นบ่หรือว่าจั่งใดแล้วก็ให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เสือแหน่และเสือสิมาเฮ็ดคลิปหลายๆคลิปต่อๆไปก็คือแบบแนว vlog ท่องเที่ยวแล้วก็แบบเฮ็ดแนวกินแล้วก็คลิปกินหยังเฮ็ดผสมผสานกันไปหลายๆคอนเทนต์หั้นนะเพราะว่าทุกคนสิได้บ่เบื่อเนาะถ้าเฮ็ดแบบแนวเก่าๆทุกคนก็อาจแบบเออน่าเบื่อแท้ว่าแบบอาจสิเกิดแบบความแบบอยากยกเลิกอยากยกเลิกเอออยากยกเลิกตามช่องเราติดตามช่องเราได้เนาะแล้วบัดนี้เราก็หั้นอยากให้ทุกคนหั้นติดตามเราหลายๆรับชมเราหลายๆม่วนซื่นไปนำกันเฮ็ดให้บ่น่าเบื่อหั้นแหละแล้วนั่นแหละเสือสิพยายามเฮ็ดให้ดีทุกคนขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยเชียร์ให้เสือแหน่เสือก็สิพัฒนาตัวเองพัฒนาฝีมือตัวเองให้ดีขึ้นดีขึ้นไปเทื่อละน้อยให้ทุกคนได้เห็นเนาะและครั้งสุดท้ายนี้ก็ขอกราบสบายดีฝากติดตามช่องแหน่เด้อทุก